วันนี้ผมอยู่ที่งาน DATAAIDAY 2025 นะครับ โอเค เดี๋ยวมาคุยกับผู้จัดคุณแจนนิดนึงครับ โอเค อยากรู้จังเลยคุณแจนว่า inspiration ในการจัดงานดีๆ แบบนี้ได้มายังไง แล้วก็ทำไมถึงมีการจัดแบบโอ้ยทุกๆ
ค่ะ
ปี โอ้โห น้องๆ มากันเพียบเลย
โอเค ก็อันเนี้ยค่ะงาน DATAAIDAY ปีนี้เราจัดเป็นปีที่ 3 แล้ว ซึ่งจริงๆที่มาที่ไปอ่ะคือแจนอินในเรื่องของ community อยู่แล้ว เวลาคนที่มาเจอกันในงานนะคะเราอาจจะได้ยินอะไรที่แบบน่าสนใจที่เราไม่ได้อยู่ในโลกนั้นมาก่อนบางทีแบบในโซเชียลมีเดียเขาจะฟิลเตอร์เรื่องราวอะไรต่างๆมา
อืม อ่าใช่
แต่พอมาอยู่ community อย่างเงี้ยเราก็จะเจอแบบเพื่อนๆ เจอ topic ใหม่ๆ เจออะไรที่น่าสนใจเราก็จะได้เรียนรู้จากสิ่งนั้นๆ รวมถึงเวลาเราเจอเพื่อนอะค่ะเราก็อาจจะเอาปัญหาที่เราเจออยู่ในการทำงานอะมาพูดคุยเพื่อได้รับมุมมองหลากหลายได้ว่าเอ้ยแต่ละคนมีวิธีแก้ไขปัญหายังไง เราจะได้เรียนรู้หลาย ๆ มุมมอง แล้วก็เอาไปปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาได้ค่ะอาจารย์
ดังนั้น feedback ของงานวันนี้เป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีค่ะรู้สึกว่าทุกคนก็ดู
โอเค
engage ใน part ที่
อ่า
conference แบบไปฟังความรู้จาก speaker จากอาจารย์เวทค่ะ แล้วก็จะมีแบบหลาย ๆ โซนเลยมี career zone มีโซนที่แบบได้มาพูดคุยกันเป็น community talk ก็มี ก็รู้สึกว่าก็ยังมีแรงที่อยากจะจัดต่อเพราะว่าได้ feedback ที่ดีค่ะ
โอเค ได้เลยครับ ขอบคุณมากๆครับคุณแจนขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะอาจารย์ สวัสดีค่ะ